ทำอะไรอ่ะ
เออเปล่าเปล่านี่ครับ
เฮ้ย เสื้อฉันมันมันขาดแบบนี้เนี่ย เฮ้ยต้องรีบไปทำงานด้วยฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
เสื้อผ้าจ้า เสื้อผ้าสวยๆถูกๆเลย
มีร้านเสื้อผ้าอยู่ตรงนี้พอดีเลย
เลือกดูก่อนได้เลยนะคะ ถูกๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะ โห ตัวละห้าสิบบาทเอง ถูกมากเลย ฉันเอาตัวนี้แหละค่ะ
แต่ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะคุณลูกค้า ซื้อครบห้าตัวเดี๋ยวลดเพิ่มอีกค่ะ
ห้าตัวก็ สองร้อยห้าสิบ ไม่แพงนี่นา งั้นเดี๋ยวฉันเลือกเพิ่มก่อนนะคะ นี่ค่ะ
ห้าตัวรวมส่วนลดแล้วก็เหลือ สองพัน บาทค่ะ
ฮะ สองพันเหรอคะ
ใช่ค่ะ สองพัน
ได้ยังไงล่ะคะ มันตัวละห้าสิบบาท ห้าตัวจะถึงสองพันได้ยังไง
มันตัวละห้าสิบบาทที่ไหนล่ะคะ นี่ค่ะ ดูนี่ค่ะ มันก็เขียนเห็นอยู่ชัดๆนะคะว่าห้าร้อย
แต่ป้ายมันเขียนว่าตัวละห้าสิบนี่คะ
ตัวละห้าสิบมันราคาเริ่มต้นค่ะ คนอื่นเขาเอาไปหมดแล้ว ที่คุณหยิบมามันมีแต่ตัวละห้าร้อยทั้งนั้น ห้าตัวมันก็ สองพันห้าร้อย แล้ว ฉันลดให้เหลือ สองพัน คุณจะเอาอะไรอีกคะ นี่อย่าบอกนะว่าคุณจะไม่จ่าย คิดจะโกงกันเหรอคะ
เปล่าค่ะเปล่า สองพันก็สองพัน สแกนจ่ายนะคะ
ได้ค่ะ
โอนไปแล้วนะคะ
เข้าแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่ถุงให้ค่ะ นี่ค่ะ
เฮ้ย พาท่าคนโกงซะได้เรา เสียตังค์สองพันฟรีๆเลย
ไว้มาอุดหนุนใหม่นะคะ
เออเดี๋ยวก่อนครับคุณ
คะ
เดินผ่านซอยนี้ระวังด้วยนะครับ
ให้ฉันระวังอะไรเหรอคะ
เขาบอกว่าตรงนี้มีคนโดนตัดเสื้ออยู่บ่อยๆนะครับ คุณเองก็ระวังด้วยนะครับ
ตัดเสื้อ ตัดเสื้อฉันนี่นะคะ เขาจะตัดไปทำไม
คุณเชื่อผมนะครับ ระวังไว้เถอะ
เฮ้ยแปลกคน เชื่อได้ที่ไหน ใครเขาจะมาทำแบบนั้น
เออ
เฮ้ยทำไรอ่ะ
เปล่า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 
เฮ้ย นี่คุณตัดเสื้อฉันเหรอ
เออเออคือ
เฮ้ย จะหนีไปไหนอ่ะ
คุณเอาเสื้อผมคลุมไว้ก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ มันมีคนตัดเสื้ออย่างที่คุณบอกจริงๆด้วยอ่ะ
ก็ใช่ไงครับผมอุตส่าห์เตือนคุณแล้วนะเนี่ย
ก็มันดูไม่น่าเชื่อนี่คะ แต่ก็ขอบคุณนะคะที่มาช่วยฉัน
ไม่เป็นไรครับ
เสื้อผ้าค่ะ เสื้อผ้าถูกๆ เสื้อผ้าถูกๆเลย ซื้อเสื้อเปลี่ยนไหมจ๊ะ เสื้อคุณขาดขนาดนี้
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันมีเสื้อคลุมแล้ว ถ้าอย่างนั้นสูทนี้ฉันขอยืมก่อนนะคะ
อ๋อได้ครับคุณยืมไปใส่ก่อนเลย
นี่ จะมาช่วยคนอื่นตัดหน้าฉันทำไมเนี่ย
ฮะเอ่ออะไรนะครับ
ฉันถามว่ามาช่วยคนอื่นตัดหน้าฉันทำไม ทำแบบนี้ร้านฉันก็ขายไม่ได้พอดี
เขาจะซื้อหรือไม่ซื้อเสื้อร้านคุณแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมล่ะครับ
แกนี่มันเข้าใจอะไรยากจริงๆ ก็เมื่อกี้เสื้อเขาขาดเห็นใช่ไหม ถ้าแกไม่เอาสูทไปคุ้มให้เขา เขาก็มาซื้อเสื้อร้านฉันเปลี่ยนแล้ว
นี่คุณจะบอกว่าผมผิดเพราะผมช่วยเขาเหรอครับ
ก็ใช่ไง ฉันขาดรายได้ไปก็เพราะแกนั่นแหละ
นี่อย่าบอกนะครับว่าคุณตั้งใจให้คนมาตัดเสื้อผู้หญิงคนนี้ และทุกๆคนที่เดินผ่านมาเพื่อที่คุณจะได้ขายเสื้อออกใช่ไหมครับ
คุณทำแบบนั้นจริงเหรอ
เออ ไม่จริงนะ นี่แกก็พูดไปเรื่อย เพิ่งเคยมาร้านฉันครั้งแรกแท้ๆ พูดอย่างกับรู้จักร้านฉันดีอย่างนั้นแหละ
ที่ผมกล้าพูดเพราะผมรู้จักร้านคุณดีนี่แหละ แล้วก็รู้ด้วยว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นแผนของคุณอยู่แล้ว
แผนอะไร ถ้าไม่มีหลักฐานอย่ามาพูดมั่วๆนะ
นั่นน่ะสิคะ คุณพูดแบบนี้ คุณมีหลักฐานเหรอ
มานี่ นี่ไงคะหลักฐาน มา
นี่มันคนที่ตัดเสื้อฉันนี่
ใช่ค่ะ เขาเป็นคนที่ตัดเสื้อคุณ แล้วก็ตัดเสื้อของฉันด้วย เน่ ไหนลองพูดมาสิ ว่าใครสั่งให้เธอมาตัดเสื้อคนอื่นแบบนี้
เออคือฝนครับ เขาเป็นคนวางแผนทุกอย่าง แล้วก็ให้ผมเป็นคนทำ
พูดมาให้หมดสิ ว่าเขาให้ทำอะไรบ้าง
เขาให้ผมคอยตัดเสื้อคนที่เดินผ่านไปผ่านมา แล้วคนจะได้เข้าไปซื้อเสื้อที่ร้านเขาเยอะๆครับ
แกจะมาโทษฉันได้ยังไง ฉันไม่ได้ผิดนะ
จะไม่ผิดได้ยังไง ก็แกเป็นคนบอกให้ฉันทำมาฝน
ไม่จริง แกทำของแกเอง ฉันไม่เกี่ยว
ฉันทำแล้วฉันจะได้ผลประโยชน์อะไร มีแต่แกนั่นแหละที่ได้ประโยชน์
แกนี่มันโอ๊ยฉันไม่น่าให้แกมาทำงานนี้เลย
แสดงว่าคุณยอมรับแล้วใช่ไหมครับ ว่าคุณเป็นคนทำเรื่องทั้งหมด
หลักฐานชัดเจนขนาดนี้ เขาคงดิ้นไปไหนไม่หลุดแล้วล่ะค่ะคุณปีเตอร์
อืม ก็คงอย่างนั้น ทำดีมากเลยนะครับคุณวา
อะไร นี่พวกเธอสองคนรู้จักกันด้วยเหรอ
รู้จักสิ
คุณปีเตอร์คะ ลองอ่านนี่ดูสิคะ
อะไรเหรอ
ในเพจมีคนมาเม้นเยอะมากเลยค่ะ ว่าที่ตรงนี้หมาดุ ใครผ่านก็ต้องเสื้อขาดทุกราย
หมาเหรอ ฉันจำไม่เห็นได้ว่าที่ของเรามีหมาด้วย
ก็นั่นนะสิคะ วาก็สงสัยเหมือนกัน
ถ้าไม่มีหมา แล้วทำไมถึงมีคนเสื้อขาดเยอะขนาดนั้นล่ะ
วาก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะคุณปีเตอร์ แต่วาว่ามันแปลกๆ
นี่คุณคือเจ้าของที่ตรงนี้เหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ นี่คือคุณปีเตอร์ ลูกชายของคุณหญิงชมพูนุชเจ้าของที่ตรงนี้
เป็นไงล่ะยายฝนเหลี่ยมเยอะจนได้เรื่องเลย
แล้วใครมันจะไปคิดล่ะว่าเจ้าของที่เขาจะลงมาดูเอง
ถ้าผมไม่ลงมาดูลูกค้าผมเขาก็เดือดร้อนกันเลยสิครับ
เดือดลงเดือดร้อนอะไรกันล่ะคะคุณฉันก็แค่หารายได้เล็กๆน้อยๆเอง
แต่มันผิดกฎครับ มันเป็นการหลอกลูกค้าที่มาซื้อของ ผมต้องลงโทษคุณ โดยการไล่คุณออกจากที่ตรงนี้
ไล่ที่โอ๊ยอย่าทำแบบนี้เลยนะคะคุณเห็นใจกันเถอะที่ตรงนี้มันเป็นที่ทำมาหากินของฉัน
ไม่ครับ ผมพูดคำไหนคำนั้น ผมจะไม่ให้โอกาสพวกคุณ และไม่ปล่อยให้เกิดเป็นครั้งที่สองอีกแน่นอน
พวกคุณจำไว้นะคะ อะไรที่ได้มันมาง่ายๆ ตอนสูญเสียมันไปก็ง่ายเหมือนกันค่ะ
เอาไงกันดีอะฝน
โอ๊ยเขาไล่แล้วแล้วก็ขนของออกไปสิจะรอให้เขาโยนออกไปหรือไงล่ะ
เราย้ายออกไปวันนี้เลยเหรอ
โอ๊ยวันนี้แหละอยู่ต่อก็อายไม่ไหวแล้ว
ขอบคุณทั้งสองคนมากเลยนะคะ ที่ช่วยฉัน
ไม่เป็นไรครับ มันเป็นหน้าที่ของพวกผมอยู่แล้วที่ต้องดูแลคนที่แวะเวียนมา
ใช่ค่ะ ต้องขอบคุณคุณมากกว่าที่ไว้ใจพวกเรา
ค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอ